นี่นะครับคือมิติ Blue Sky มันเป็นมิติใน Minecraft นะครับที่เต็มไปด้วยปีศาจอันตราย แล้ววันนี้ผมจะไปเอาชีวิตรอด 24 ชั่วโมงในมิตินี้ ผมจะไปเจออะไรเหรอ ชั่วโมงแรกนะครับ เวลาคุณเดินเข้าไปในมิติ Blue Sky นะครับ คุณอาจจะเห็นนะครับว่าทำไมมันถึงเรียกว่า Blue Sky ท้องฟ้ามันสว่างตลอดเวลาเลยนะครับ มันจะไม่มีตอนกลางคืนนะครับอ๋อแล้วถ้าคุณมีของ diamond นะครับบล็อกจะแตกยากขึ้น 10 เท่านะครับ แม้กระทั่งคุณเอา netherite ไปนะครับ ทุกอย่างที่คุณมีมันไร้ประโยชน์นะครับ คุณต้องใช้ของที่มาจากแค่มิติอันนี้อันเดียวนะครับ และคุณควรจะรีบไปหานะครับ เพราะว่ามิติเนี้ยมันอันตรายมาก ผมจำได้เลยนะครับ ตอนเด็กที่ผมเพิ่งเริ่มเล่น Minecraft อะครับ คือผมพยายามจะขุดหินโดยใช้ขนไก่อะครับ <laughs> ตอนนั้นผมโง่มากเลย ผมรีบเก็บไม้นะครับ แล้วก็สร้างดาบนะครับ เพราะว่าเราจะไปล่าสัตว์กัน ชั่วโมงที่2นะครับ คุณอาจจะเห็นนะครับว่ามันมีไอ้พวกควายพวกนี้เต็มไปหมดเลยนะครับ อันนี้นะครับไอ้พวกเนี้ยมันเรียกว่าอาซูฟโลนะครับ มันเป็นคล้ายๆเหมือนแกะกับหมูของมิตินี้นะครับ เพราะฉะนั้นแค่เดินไปแล้วก็ฆ่ามันแล้วคุณก็จะได้เนื้อฟรีใช่ไหม ไม่ใช่นะครับ คุณต้องเอาอาวุธจากมิตินี้นะครับ นั่นคือเหตุผลที่ผมรีบไปขุดไม้เพื่อที่จะสร้างดาบนะครับ เวลาคุณตีมันอ่ะ มันจะตีคุณกลับ และถ้ามันอยู่เป็นฝูงๆเยอะๆอ่ะ มันจะยิ่งสู้มันยากนะครับ แต่ถ้าคุณสามารถฆ่ามันได้นะครับ เนื้อมันก็ดีนะครับ ขนาดไม่ได้เอาไปปิ้งอ่ะ มันยังให้หัวใจคุณเยอะเลยนะครับ พวกนี้นะครับคือ Armored Frost Spirits นะครับ มันเกิดทุกที่นะครับ ตลอดเวลา เพราะมันไม่มีตอนกลางคืนใช่ไหม มันเปรียบเสมือนพวกซอมบี้ของมิตินี้นะครับ คุณต้องระวังให้ดีนะครับ ชั่วโมงที่ 4 นะครับ ถ้าคุณเหนื่อยล้าจากการพยายามจะสู้วัวนะครับ ลองลงไปข้างล่างในถ้ำนะครับ แล้วก็ไปขุดแร่มา ใน mod เนี้ยมันเพิ่มแร่ใหม่มา 8 อย่างเลยนะครับ แต่ละอันนะครับ มันสามารถกลายเป็นชุดเกราะของมันเองได้ หรือว่าอาวุธของมันเองได้นะครับ ตอนนี้ผมเป็นเด็กนะครับ ผมเคยอยากแบบไอ้โหลดไอ้ mod พวกนี้มากเลยที่มันเพิ่มของใหม่มา แต่ตอนนี้ที่ผมได้ mod แล้วผมคิดว่ามันก็งั้นๆแหละ <laughs> มันก็เหมือนแร่ใหม่ มันก็เหมือนเพชร เหมือนเหล็กนะครับ ผมใส่ชุดเกราะมากมายเพื่อที่จะเตรียมตัวไปประจนภัยนะครับ ชั่วโมงที่ 7 นะครับ มิติ Blue Sky นะครับ มันมี biome หลายอย่างมาก แต่อันที่ผมคิดว่าน่าสนใจที่สุดอ่ะ ก็น่าจะเป็นพวกทะเลนะครับ นี่นะครับคือ sea clam นะครับ มันเป็นเหมือนหอยนะครับ ถ้าคุณสามารถตีมันได้เยอะพอนะครับ มันจะเปิดปากมันออกมา แล้วคุณก็สามารถเก็บไข่มุกที่มีราคาของมันได้นะครับ ถ้าคุณชอบเคยดูแบบอะไรอะไอพวกสารคดีสัตว์อะเหมือนผมอะคุณอาจจะรู้ไอพวกปลาซีกเดียวนะครับ ไอพวกปลาที่มันแบบไปนอนใต้ทะเลไปนอนตรงพื้นทรายอะพวกมันสามารถแอบตรงพื้นทะเลได้นะครับ แล้วมันก็เนียนมากเพราะผิวมันเป็นสีเดียวกันกับทะเลนะครับ แต่ถ้าคุณฆ่ามันได้นะครับ เนื้อมันก็อร่อยเหมือนกัน นั่นคือตอนที่ผมได้รู้สึกตัวว่ามันมีบางอย่างขยับจากหางตาของผมนะครับ มันเป็นปูนะครับ ปูพวกนี้มันเป็นนักล่าของทะเลนะครับ มันเดินได้แค่บนพื้นทะเล เพราะฉะนั้นถ้าคุณว่ายหนีอ่ะคุณก็จะไม่โดนมันกัดนะครับ มันยังมีชนิดสีเขียวเลยนะครับ ถ้าคุณเห็นแบบก้ามหนึ่งมันใหญ่ก้ามหนึ่งมันเล็กนะครับ ผมจำได้ตอนที่ผมเคยไปทะเล ผมไปจับปูเสฉวนมาเต็มไปหมดเลย แล้วก็ใส่เข้าไปในกระป๋องนะครับ แล้วก็ไปเททีเดียว แล้วก็ดูมันวิ่งหนีไปนะครับ ชั่วโมงที่ 12 นะครับ เรากลับมาบนบกแล้วนะครับ นี่นะครับคือ Diophyne Prowler นะครับ มันเป็นคล้ายๆสิงโตนะครับ ผมเคยแบบโดนไอ้ตัวพวกนี้ฆ่าบ่อยมากเลย เพราะผมสู้มันไม่เป็นนะครับ trick ของมันนะครับก็คือมันจะวนๆรอบๆคุณนะครับ เพื่อที่จะพยายามหลบดาบของคุณ เพราะฉะนั้นคุณต้องหมุนหัวตามมันนะครับ ก่อนที่มันจะกระโดดใส่คุณนะครับ มันมี Polar Geist ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นแบบมันเป็นหมีน้ำแข็งนะครับ ที่มีเลือดเยอะมาก แล้วมันก็สามารถโจมตีได้แรงมากเลยนะครับ คุณต้องระวังให้ได้ดีนะครับ ถึงแม้ผมมีชุดเกราะแบบดีมากๆอ่ะ ผมยังแทบจะตายเลยนะครับ มิติเนี้ยมันก็มีบอสสุดท้ายด้วยนะครับ ซึ่งอยู่ในตึกอันนั้นที่อยู่ตรงนู้นนะครับ ผมจะสู้ไอ้บอสตัวเนี้ยตอนจบนะครับ แต่ผมต้องเตรียมตัวให้พร้อมก่อน ชั่วโมงที่ 13 นะครับ ความจริงแล้ว Blue Sky เนี่ยมันแบ่งกลายเป็นมิติ 2 อันนะครับ Ever Bright กับ Ever Dawn นะครับ Ever Bright คืออันที่เราเพิ่งอยู่เมื่อกี้นะครับ เป็นมิติที่ฟ้าสว่าง แล้วก็แดดออกตลอดเวลานะครับ แต่ Ever Dawn เนี่ยมันเป็นมิติที่มันใกล้รุ่งตลอดเวลานะครับพระอาทิตย์ใกล้จะขึ้นตลอดเวลา แล้วมิติเนี้ยมันยากกว่าหลายเท่าเลยนะครับ อันนี้เหมือนแบบตอนเช้าแบบ6โมงครึ่ง6โมง20นะครับ แล้วก็เหมือนในคลองสกปรกสกปรกใกล้ๆโรงเรียนผมนะครับ นี่นะครับคือตัวเงินตัวทองนะครับ ไอตัวพวกเนี้ยมันคล้ายๆไอพวกวัวอาซูโฟลของมิตินี้นะครับ มันมีหมาจิ้งจอก cosmic นะครับ ซึ่งถ้าคุณป้อนอาหารให้มันอ่ะ มันก็จะกลายเป็นเพื่อนของคุณ อันนี้ทำให้ผมคิดถึงกิจจากตอนที่แล้วนะครับ มันก็เป็นสัตว์ที่ขึ้นต้นด้วยคอสเหมือนกันนะครับ มันคือคอสมอ ผมคิดถึงกิจจังเลย นี่นะครับคือสลิฟ มันไม่มีประโยชน์เลยนะครับ ชั่วโมงที่ 19 นะครับ มิติเนี้ยมันเป็นบ้านของพวกแมงมุมนะครับ นี่นะครับคือ infested swarmer นะครับ มันเป็นแบบลูกน้องแมงมุมนะครับ ซึ่งมันมีบอสราชินีแมงมุมนะครับ ซึ่งผมจะไม่ไปสู้ในวิดีโอนี้นะครับ เพราะว่าผมไม่รู้วิธีการไปหามันนะครับ ในมิติเนี้ยมันก็มี Ember Bat ซึ่งเป็นแมลงที่มันบินได้ แล้วมันก็ปล่อยไฟออกมาจากตูดมันได้นะครับ ตอนนั้นผมจะพยายามจะสู้ไอตัวเงินตัวทองนะครับ แล้วมันก็ปล่อยไฟออกมา แล้วทุกอย่างก็ไหม้หมดเลยนะครับ แม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงของผมก็โดนไหม้เลย ชั่วโมงที่ 21 นะครับ ผมกำลังประจนภัยอยู่แล้วผมก็ได้เจอวิลเลจอันนี้นะครับ มันเป็นหมู่บ้านอันเล็กๆที่แอบอยู่ในป่าเห็ดสีชมพูอันนี้นะครับ มันมีวิลเลจเจอร์ปกติอยู่ที่นี่นะครับ มันเป็นเหมือนแบบบ้านแถวๆป่าชายเลนนะครับ ผมเคยไปนั่งแบบแพ ตรงป่าชายเลนนะครับที่แบบเชียงใหม่ครับ ผมก็ไปเจอก้อนแบบก้อนขี้ช้างอันแบบอันใหญ่ๆเลยนะครับ แล้วมันก็ลอยผ่านไป ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นตอนนั้นนะ <laughs> มันน่าจะมีช้างลงไปอาบน้ำนะครับ ชั่วโมงที่ 24 นะครับสำหรับชั่วโมงสุดท้ายที่เราจะอยู่ที่นี่นะครับ ผมอยากจะไปสู้บอสสุดท้ายของ Ever Bright นะครับ นี่นะครับคือ Summoner นะครับ มันเป็นพ่อมดนะครับที่อยู่บนตึกอันแสนสูงอันนี้นะครับ มันสามารถ summon ลูกน้องมา แล้วก็สามารถวาร์ปไปวาร์ปมาได้ด้วย มันเป็นการต่อสู้ที่ยากมากเลยนะครับ ผมต้องใช้ Golden Apple นะครับ เพราะว่าผมไม่เก่งการต่อสู้ ดาบของผมมันแตกนะครับ ผมก็เลยต้องใช้ค้อนอันนี้ ซึ่งมัน damage แรงกว่าดาบของผมเอง แต่สุดท้ายนะครับ หลังจากที่สู้มานานนะครับ ไอ้บอสตัวเนี้ยมันก็ได้แพ้ไป แล้วผมก็ได้รางวัลนะครับ ซึ่งก็เป็นอูฐตัวนี้ซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงของผม แล้วก็หอกที่เวลาผมยิงไปอ่ะ มันจะตามตัวผมมาเรื่อยๆ แล้วมันจะไม่มีวันหายไปนะครับ subscribe ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้นะครับ กดวิดีโอนี้นะครับ ซึ่งเป็นวิดีโอที่ผมรีวิว mod ต่อไป บ๊ายบาย